ตอนที่102อาจารย์ปู่มาแล้วอาจารย์ของอาจารย์ของอาจารย์ของของของอาจารย์อีกของหนึ่งอาจารย์ท่านสนใจข้าหน่อยสินี่ก็คือคำพูดแรกที่โมรานเอ่ยตอนที่ทั้งสองพบกันครั้งแรกที่เจดีย์ธงเทียนตอนนั้นชูวันหนิงหลับตาอยู่โมรานเรียกเขาเขาเหลือบม่าน ขนตาขึ้น นี่ก็คือคำพูดสุดท้ายโมรานเอ่ยตอนที่ทั้งสองจากกันที่ศาลาหงเหลียนเช่นกันตอนนั้นชูวันหนิงหลับตาอยู่โมรานเรียกเขาเขาไม่ได้ลืมตาขึ้นมาอีกหนึ่งถ้อยคำล่องลอยมาจากเจดีย์ธงเทียนมาครึ่งชีวิตลอยมาถึงริมสระบัวสุดท้ายธุลีก็ตกตะกอนนิ่งตลอดหลายปีมานี้ไม่ว่าความแค้นก็ดีความรักก็ช่างล้วนสลายหายไปล้วนจับตัวเย็นเฉียบโมรานดื่มสุราขาวดอกสาลี่จนหมดเดินลงจากยอดเขาทิศใต้ของเขาสื่อเชิงเดินไปสู่ช่วงเวลาสุดท้ายของตนเองวันต่อมากองทัพคุณธรรมบุกเข้าตำหนักอูซานกลับพบท่าเซียนจินที่เป็นภัยต่อแต่ล่า มานัก10 ปีกระทำอัตวิบากกรรมสิริอายุ32 ปีพอดีจนบัดนี้ทั้งสองชาติผ่านไปแล้ว ในเวลาต่อมา โมราลืมตาขึ้นคลับอยู่ใต้ต้นไม้หน้าเจดีย์ธงเทียนทั้งคืนตอนที่ตื่นขึ้นมาทั้งร่างยังงุนงงไม่รู้วันรู้คืนเขาเพียงแค่พึมพำตามสัญชาตญาณอาจารย์อาจารย์ท่านสนใจข้าหน่อยสิจากนั้นก็นึกขึ้นได้ว่าชาตินี้ชูวันหนิงก็มาอยู่แล้วเช่นกัน ชาติก่อนเขาผ่านวันเวลาอันยากลำบากจนเคยชินแล้วชูวันหนิงคือคนที่เดินทางไปกับเขาจนถึงจุดสุดท้ายชาตินี้เขาไม่อยากเป็นคนชั่วอีกแต่ชูวันหนิงก็ไม่ได้เห็นอีกต่อไปแล้วอาจเพราะสวรรค์เองก็ทนรับไม่ได้หรือเพราะโชคชะตาลิขิตไว้ชาติก่อนชูวันหนิงรังเกียจเขามานานแล้ว ดังนั้นชาตินี้จึงเป็นฝ่ายจากไปก่อนคนแรกโมรานเอาแขนพาดปิดดวงตากลั้นเสียงสะอึกสะอื้นในลำคอเขาได้ยินเสียงตะโกนอย่างร้อนรนของเซี่ยจ้งยงดังมาไกลไกลท่านลุงกำลังตามหาเขาท่านลุงกำลังตะโกนเรียกรานเออรานเอ้ยเจ้าอยู่ไหน ที่ใดรานเออ ซือไม่เองก็กำลังเรียกเขาอยู่อารานเจ้าอยู่ที่ใดเจ้ารีบออกมาเถอะรานเอ๋อเจ้ากลับมาอยู่เป็นเพื่อนอีเหิงอย่าทำเรื่องโง่นะรานเอ๋ออยู่เป็นเพื่อนอีเหิงอยู่เป็นเพื่อนเขาหรือโมรานจึงลุกขึ้นจากพื้นเดินมาตามเสียงอย่างโซซัดโซเซ ข้าจะล้มไม่ได้ ล้มไม่ได้เด็ดขาดเขามีเรื่องมากมายที่ต้องทำผู้อยู่เบื้องหลังยังไม่ถูกกระชากหน้ากากยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องเหตุฟ้าแยกอาจเกิดขึ้นได้อีกทุกเมื่อหลังจากภัยพิบัติครั้งนี้ยอดเขาสื่อเชิงเสียหายอย่างหนักรอการฟื้นฟู เซี่ยหมิงก็โศกเศร้าจนขาดสติไปแล้วเจ็บปวดจนลุกไม่ขึ้นเขาไม่อาจล้มได้ เขาจึงทน ข่มกลั้นเอาไว้บอกตนเองว่าไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้วการตายของชูวันหนิงข้าผ่านมามากกว่าหนึ่งครั้งไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแต่จะไม่เจ็บได้อย่างไรบันไดยาว 3,000 กว่าขั้นเขาแบกข้าคลานกลับมาจะไม่เจ็บได้อย่างไรใช้พลังวิญญาณเสี้ยวสุดท้ายจนหมดสิ้นทายกระแสวิญญาณทั้งร่างให้ข้าจะไม่เจ็บได้อย่างไรตัวเองได้รับบาดเจ็บเหมือนกันชัดๆแต่เพื่อจะไม่ลากศิษย์ไปรับเคราะห์ด้วยจึงทำเหมือนตัดเยื่อใยเป็นฝ่ายจากไปจะไม่เจ็บได้อย่างไร ยังมีชาติก่อนความจริงบาดแผลชูวันหนิงได้รับสาหัสไม่ต่างจากสือเม่ยเพียงแต่เขาไม่พูดโมรานจึงไม่รู้ เขายังตะโกนใส่ชูวันหนิงระบายความแค้นไร้สิ้นสุดต่อชูวันหนิงเขาปัดเกี้ยวที่ชูวันหนิงหอยเขาอย่างยากเย็นทั้งที่อาการบาดเจ็บยังไม่หายดีตกลงบนพื้นทั้งหมดชูวันหนิงย่อตัวลงบึ้งหน้าเขาก้มหน้าเก็บเกี้ยวขึ้นมาทีละตัวและเอาไปเททิ้ง จะไม่เจ็บได้อย่างไรจะไม่เจ็บได้อย่างไรกันข้าควักหัวใจของชูวันหนิงจะไม่เจ็บได้อย่างไรกันได้อย่างไรโมรานเดินต่อไปไม่ไหวแล้วเขายืนนิ่งข่มกลั้นอยู่ที่เดิม สงบอารมณ์อยู่นานสั่นเทิมสั่นเทิมไปหมดทั้งร่าง เขาเอาหน้าซุกในฝ่ามือกัดริมฝีปากแน่นกลืนเสียงสะอื้นและโลหิตคาวขื่นลงไปผ่านไปนานนานมากกว่าเขาจะพอสงบจิตใจลงได้เขาเงยหน้าขึ้นขอบตาแดงก่ำจากนั้นสูดหายใจลึกเดินลงบันไดทอดยาวไร้สิ้นสุดช้าๆล้มไม่ได้ท่านลุง รานเอ๋อเจ้าไปอยู่ที่ใดมาเจ้าทำให้ข้าร้อนใจจะตายแล้วหากเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าข้าจะยังมีหน้าพบอี้เหิงนิบาดานเหลืองได้อย่างไร เป็นข้าไม่ดีเองเมื่อรานกล่าวข้าไม่เป็นไรทำให้ท่านลุงเป็นห่วงแล้ว เจ้าจ้องยงสายหน้าไม่รู้ควรจะพูดอะไรเพียงตบไหล่โมรานสักพักเอ่ยว่าไม่โทษเจ้าไม่โทษเจ้าเจ้ายังเข้มแข็งกว่าหมิงเอ๋อมากฮ่า โมฐานสามเสียงแหบพระวาเซียเหมิงเล่า ป่วยหนักไข้สูงไม่ลดพึ่งดื่มยาหลับไปดีที่หลับไปแล้วเขาตื่นเอาแต่ร้องไห้เกลี้ยกล่อมอย่างไรก็ไม่ฟังเจ้าจ้องยงเหนื่อยล้ามากอย่างเห็นได้ชัดเรื่องฟ้าแยกนรกอเวจีสร้างความโกลาหลขึ้นในโลกบำเพ็ญเพียรเวลานี้โลกบำเพ็ญเพียรระดับสูงเริ่มส่งคนมาตรวจสอบเรื่องราวแล้วเช่นกันแต่คนเบื้องหลังจัดการได้หมดจดนักตะบนใจเตี๋ยถูกทำลายจนย่อยยับท่ามกลางการนองเลือดกลับไม่มีเบาะแสแม้แต่น้อย ได้ยินเช่นนี้โมรานกลับไม่รู้สึกแปลกใจแต่ยังได้เห็นชัดว่าฝีมือของคนผู้นั้นเหนือความคาดหมายของทุกคนนักถึงขั้นเหนือความคาดหมายของเขาคนที่เอาชีวิตของชูหวันหนิงได้ไหนเลยจะทิ้งร่องรอยไว้โดยง่าย โลกบำเพ็ญเพียรระดับสูงพวกเขาคิดจะทำอย่างไรต่อไปเซี่ยจ้งยงเอ่ยว่าเพื่อเรื่องนี้พวกเขาตัดสินใจส่งตัวแทนของแต่ละสำนักไปหารือที่ยอดเขาหลิงซานพรุ่งนี้ข้าต้องออกเดินทางแต่เหมิงเอ๋อเป็นเช่นนี้ข้าไม่อาจวางใจจริงๆเขากล่าวไม่ผิดเรื่องของตำบลไฉเตียแม้กระทั่งชูวันหนิงปรมาจารย์อันดับหนึ่งในใต้ล่าก็จบชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ต่อให้โลกบำเพ็ญเพียรระดับสูงวางตัวเฉยเมยเพียงใด ก็ไม่มีทางนิ่งดูดายได้คนที่วางค่ายกลกลางข่ายอาคมคือใครกันแน่เหตุใดเขาจึงทำเช่นนี้เขาจะทำอะไรต่อไปคำถามสามข้อนี้รากนกแร้งบินวนเวียนอยู่ในใจทุกคนทุกคนล้วนอยากรู้คำตอบ ทว่าหลังจากตรวจสอบอยู่นานก็ยังคงอับจนหนทางในเมื่อไม่มีทางเลือกก็ได้แต่ร่วมมือกันโมรานกล่าวว่าท่านลุงวางใจเถอะทุกเรื่องในสำนักข้าจะช่วยท่านลุงจัดการเอง เฉะนั้นก็ดีแล้วฉะนั้นก็ดีลำบากพวกเจ้าแล้ว เซี่ยจ้งยงจากไปแล้วเซี่ยเหมิงก็ยังคงจิตใจไม่อยู่กับตัวทั้งวันงานที่คั่งค้างและคำไว้วานทั้งหมดจึงตกลงบนบ่าโมราน โมรานจมอยู่ท่ามกลางกองเอกสารไม่กล้าอ้อยอิงแม้สักชั่วขณะเพราะเพียงแค่เขาหยุดมือหรือหยุดพักเล็กน้อยความเจ็บปวดเสียใจรุนแรงก็จะลากเขาลงเหวลึกสอบสวนทรมานดวงวิญญาณอันผุพังเกินทนของเขา เขาแทบอยากจมจอจดจ่ออยู่กับหน้าเอกสารทั้งวันทั้งคืนเพื่อสลัดให้หลุดจากความรู้สึกผิดบาปและความทุกข์ทรมานไม่สิ้นสุดในใจตอนที่นรกอเวจีแยกออกพลังอินในโลกมนุษย์เปี่ยมล้นบรรดาปีศาจกบดานมานานจำนวนมากอาศัยจังหวะนี้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งทั่วทุกทิศล้วนมีภายในช่วงเวลาเหล่านี้จดหมายไหว้วานที่ขอความช่วยเหลือจากยอดเขาสื่อเซิงกองเป็นภูเขาขนาดย่อมโมรานยุ่งจนลืมกินลืมนอนมักมุ่งไปที่ตำหนักตาลซีนตั้งแต่ฟ้าสางตกกลางดึกจึงจะกลับไปพักผ่อนทว่าแม้จะทำเช่นนี้เขาก็ยังถูกเศษเสี้ยวที่ชูหวันหนิงทิ้งไว้ทิ่มแทงโดยไม่ทันตั้งตัวท่ามกลางทะเลเอกสาร ชิงเจียงเกิดความวุ่นวายหมู่บ้านเฟิงหลิงมีคนชราและผู้อ่อนแอ82 ครัวเรือนไม่อาจทานรับได้เคราะห์ดีมีเทพท่องราตรีที่ผู้อาวุโสสำนักท่านสร้างสามารถต้านทานปีศาจได้ชั่วคราวทว่าสุดท้ายยังคงไม่ใช่แผนการระยะยาวขอเชิญ น้ำตาเทียนไหลลงช้าๆไส้เทียนปะทุสะเก็ดไฟออกมาโมรานได้สติกลับมาจึงพบว่าตนใจลอยกับจดหมายฉบับนี้อยู่นานนิ้วมือลูบไล้คำว่าเทพท่องราตรีนึกถึงท่าทางชูวันหนิงในศาลาหงเหลียนผมรวบหางม้าปากกัดตะไบกำลังง่วนกับการทาน้ำมันถงบนตัวหุ่นกลโมรานถอนหายใจยาวปลายนิ้วสัมผัสหน้าผากจากนั้นก็ลูบเบาๆพลันเสียงเคาะประตูซือเม่ยเหรอ ซือเม่ยเหรอ เด็กหนุ่มรูปงามสวมชุดขาวบริสุทธิ์เดินเข้ามาวางถาดในมือลงข้างม้วนเอกสารตลบแขนเสื้อขึ้นจุดเทียนจากนั้นเอ่ยเสียงอ่อนโยนอารานยุ่งทั้งวันแล้วกินอะไรบ้างเถิด ก็ดีโมรานฝืนยิ้มวางม้วนเอกสารลงครึงวางคิ้วที่ปวดตุบๆข้าตุนน้ำแกงไก่ใส่ขิงชามหนึ่งยังมีกับข้าวอีก 2-3 อย่างซึ่งไม่ว่าพรางจัดอาหารลงบนโต๊ะสัมผัสความร้อนผ่านชามใช้ได้ยังอุ่นอยู่ทั้งสองคนกินข้าวด้วยกันซือเม่ยเห็นผมปอยหนึ่งข้างขมับเขาลุ่ยลงมาขับเน้นใบหน้าหล่อเหลาให้ยิ่งดูอิดโรยจึงยื่นมือไปจัดให้อาราน วันนั้นเจ้ามีคำพูดไรอยากบอกข้าเหรอในใจโมรานปั่นป่วนยิ่งนักไม่อาจตอบสนองไปชั่วขณะเขาเหลือบมองซือเม่ยเล็กน้อยจึงถามว่า วันใดเหรอซือเม่ยเม้มริมฝีปากหลุบตาลงวันที่ฟ้าแยก เจ้าบอกว่าเจ้าจะไปช่วยอาจารย์ซ่อมรอยแยกของฟ้ามีคำพูดหนึ่งหากเจ้ากลับมาแล้วยังอยากบอกข้าก็จะ เสียงค่อยๆเบาลงศีรษะก้มลงไปด้วยเช่นกันท่ามกลางแสงเทียนหลุบหลีติ่งหูที่ขาวใสดุจหิมะของซือเม่ยคล้ายจะแดงเรื่อขึ้นมาโมรานนิ่งมองอยู่นานพูดอะไรไม่ออกกับซือเม่ยแล้วเขารู้สึกว่าตนตกหลุมรักโดยไม่ต้องสงสัยทว่ายามนี้เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยจริงๆไม่เลยสักนิด เขาหน้าไม่อายจริงๆไม่สนใจเรื่องหยุมหยิมไม่เห็นคำวิจารณ์ของผู้คนอยู่ในสายตาเมื่อรู้ว่าศีลธรรมและมารยาทคือสิ่งใดแต่นั่นไม่หมายว่าเขาไร้หัวใจ ขอโทษด้วยนะหลังจากเงียบไปนานโมรานเอ่ยเสียงแผ่วข้ายังรู้สึกไม่ดีข้าคิดว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาพูดถึงเรื่องเหล่านี้ฉะนั้นเรื่องนั้นข้าค่อยบอกท่านภายหลังได้หรือไม่ซือเม่ยเงยหน้าฉับพลันดวงตางามฉายแววอึ้งงันโมรานยิ้มเขินยื่นมือออกไปลังเลครู่หนึ่งแล้วขยี้ผมซือเม่ยคนเช่นข้านี้โง่ยิ่งนักหลายวันนี้ยังมีเรื่องราวมากมายต้องสะสางข้าเองก็รู้ตัวเองจะสงบจิตใจคิดเรื่องราวทั้งหมดให้กระจ่างเมื่อใดข้ากลัวว่าตัวเองจะไม่ทันคิดให้ดีแม้แสงเทียนอบอุ่นก็ไม่อาจซ่อนใบหน้าซีดขาวของสื่อเมยได้ไม่ทันคิดให้ดีหรือเขาชะงักพลันหัวเราะออกมา อารานตอนนั้นแยกจากเป็นตายเกี่ยวพันถึงชีวิตเดิมข้าคิดว่าสิ่งที่เจ้าพูดคือเรื่องคิดมาอย่างรอบคอบแล้วใช่โมรานมุ่นคิ้วเรื่องนั้นข้าคิดมานานมากแล้วไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่ทว่าอะไรแต่ไม่ใช่ตอนนี้ โมรานกำหมัดในแขนเสื้อไม่ใช่ตอนนี้ซือเม่ยท่านไม่รู้นั่นเป็นเรื่องสำคัญมากข้าไม่อยากบอกท่านในช่วงจิตใจเป็นทุกข์และรีบร้อนเช่นนี้ข้าขอโทษประมุขน้อยจู่ๆศิษย์คนหนึ่งทะเลอทะล่าก็มากลับพบว่าคนที่จัดการงานของสำนักในตำหนักตาลเซียนเป็นโมรานกระริบก้มหน้าทำความเคารพเอ๊ะคุณชายโม่ถูกขัดจังหวะเช่นนี้สีหน้าแดงเรื่อบน หน้าของซือเมื่อจึงจางหายไปเขาสะบัดแขนเสื้อ ร่างที่โน้มไปข้างหน้ากลับไปนั่งลงอีกครั้งท่าทางเปลี่ยนเป็นเรียบเฉยเห็นชัดว่าไร้ชีวิตชีวายิ่งนัก โมรานไม่ได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของเขาเหลือบตาขึ้นกล่าวว่ามีเรื่องอะไรเหรอ นอกประตูมีอาคันตุกะมาเยือนมารายงานข่าวโดยเฉพาะอาคันตุกะหรือโมรานกล่าวคนมีหน้ามีตาของ10สำนักใหญ่ยามนี้ล้วนอยู่ที่เขาหลิงซานอาคันตุกะจากที่ใด ศิษย์ผู้นั้นคล้ายตื่นตระหนกลนลานพูดจาไม่ปะติดปะต่อผ่านไปสักพักก็หน้าแดงเอ่ยว่าเป็น ไหวจุ้ยใต้ซือแห่งวัดอูเปยอะไรนะแม่เป็นท่าตี้เซียนจิน เป็นท่าเซียนตี้จินเมื่อรันอดผุดลุกขึ้นมิได้สมัยเองก็ตกใจ ไหวจุ้ยใต้สื่อเหรอไม่แปลกที่โมรานจะตกตะลึงเช่นนี้ไหวจุ้ยใต้สื่อผู้นี้คือบุคคลในตำนานแห่งโลกบำเพ็ญเพียรคนผู้นี้สำเร็จมรรคผลและน่าจะเหินหาวนานแล้ว เหินหาวหรือเฟิงเซิงหมายถึงการลอยขึ้นสู่สวรรค์เป็นคำเรียกการสำเร็จมรรคผลของลัทธิเต๋าละสังขารกลายเป็นเซียน ทว่าขณะที่ประตูสวรรค์เปิดกว้างให้เขาเขากลับยืนพนมมือบอกว่าตนยังไม่ถ่องแท้ธุลีแดงอันวุ่นวายไม่อาจปล่อยวางความยึดติดทางชีวิตได้ยังชำระบาปกรรมในอดีตชาติไม่หมดสิ้นสุดท้ายแสงสวรรค์เลือนหายดอกบัวเหี่ยวเฉา ไหวจุ้ยใต้สื่อครองจีวรเก่าขาดสะกิดไม้เท้าเบาๆลอยและล่องไปสุดท้ายมิได้เป็นเซียนหลังจากเขาปฏิเสธการเหินหาวจึงเก็บตัวนั่งสมาธิอยู่ที่วัดอูเป่ยพริบตาโลกมนุษย์ผ่านไป100 ปีแล้ว100 ปีให้หลังโลกบำเพ็ญเพียรได้ยินเพียงชื่อของเขาไม่เห็นตัวเขาผู้โสได้เคยเห็นเขาในยุทธภพมีน้อยจนนับนิ้วได้ ชาติก่อนโมรานก่อความวุ่นวายไม่สงบในโลกมนุษย์จนพลิกฟ้ากลับพระสุธาแต่ก็ไม่มีวาสนาได้พบไหวจุ้ยใต้ซือเลยสักครั้งเนื่องจากไหวจุ้ยชราภาพมากแล้ว1 ปีก่อนที่โมรานจะก้าวขึ้นจุดสูงสุดของโลกมนุษย์เขาก็มรณภาพภายในยามวสันต์ที่ฝนโปรยปรายไม่มีผู้ใดรู้สิริอายุรวมของเขาไหนเลยจะคาดว่าหลังเกิดใหม่ ไหวจุ้ยใต้ซือกลับมาเยือนกลางดึกชั่วขณะนั้นความคิดมากมายนับไม่ถ้วนผุดขึ้นในใจแม้ไม่รู้ว่าเขาจะมาทำอะไรกันแน่แต่เมื่อหรันกลับนึกถึงคำล่ำลือทั้งหลายเกี่ยวกับไหวจุ้ยใต้ซือขึ้นมาในขณะนั้นไหวจุ้ยไหวจุ้ยใต้ซือไหวจุ้ยใต้ซือเหตุใดข้าจึงลืมไหวจุ้ยใต้ซือไปได้ตอนซิเมยเสียชีวิตในชาติก่อนเพราะความรู้ตื้นเขินเขาจึงไม่รู้ว่าโลกบำเพ็ญเพียรยังมีผู้อาวุโสที่มีฝีมือสูงส่งท่านนี้ต่อมาหลังขึ้นครองบัลลังก์ได้ฟังคนเบื้องล่างรายงานจึงรู้ว่าอาคมเกิดใหม่1 ใน 3อาคมต้องห้ามบนโลกมีคนฝึกสำเร็จแล้วคนคนนั้นคือไหวจุ้ยใต้สื่อเขาร้อนใจไปวัดอูเป่ยเพื่อเชิญคนมาจะฟื้นคืนวิญญาณให้สื่อเมยแต่ว่าคนที่ส่งไปกลับมาบอกว่าใต้สื่อมรณภาพแล้วเขาจึงพลาดโอกาสสุดท้ายที่จะทำให้สื่อเมยได้เกิดใหม่ทว่าเวลานี้บุคคลในตำนานผู้นี้ยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่เหตุใดข้าลืมไปแล้วเหตุใดจึงลืมไปได้นะเมื่อรานใจสั่นทั้งร่างสั่นสถานเขาผุดลุกขึ้นทันใดในดวงตาสว่างรอดเอ่ยอย่างร้อนใจรีบเชิญใต้สื่อเข้ามาศิษย์รีบรายงานผู้นั้นยังไม่ทันตอบโมรานก็กล่าวอีกว่าไม่ข้าออกไปต้อนรับเขาเองดีกว่าเดินไปได้สองก้าวพันเหลือบเห็นเงาสีเหลืองวูบผ่านที่ด้านนอกเทียนไม่ขยับแสงไฟไม่กระพริบลมไม่ก่อตัวสักนิดไม่มีผู้ใดเห็นชัด ถึงขั้นสายตาโมรานก็มองไม่เห็นว่าเขาเข้ามาได้อย่างไรภิกษุสวมเสื้อโตลี่ดอกตอกสาร ครองจีวรกลางเก่ากลางใหม่รูปหนึ่งยืนอย่างมั่นคงในตำหนักตาลสินแล้ว เงาร่างดุจสายฟ้าหยุดยืนอยู่ตำแหน่งเบื้องหน้าโมรานพอดีใกล้จนรู้สึกค่อนข้างปุ๊บปั๊บรบกวนกลางดึกไม่ลำบากประสกโม่เคลื่อนฝีเท้า ตั้มเสียงทุ้มต่ำอ่อนโยนดังเนิบช้ามาจากใต้ปีกหมวกโต้ลี่โมรานกับซึเมอร์ได้ยินต่างตกตะลึงเสียงนี้เป็นเสียงคนชราอายุ100 ปีที่ใดกันไม่ทันได้คิดอะไรก็เห็นภิกษุรูปนั้นถอดโตลี่ออกท่ามกลางแสงไฟตำหนักใหญ่สิ่งที่เห็นคือบุรุษอายุประมาณ30กว่าปีรูปร่างผอมบางงดงามชวนมองดวงตาสว่างไสวเฉียบคมทว่าไม่บีบคั้นผู้คนกลับสงบนิ่งผ่องแผ้วดุจประกายบนมหรรณพ ท่านก็คือภิกษุประนมมือค้อมศีรษะเอ่ยกนับอามีตพุทธ อาตมาไหวจุ้ยผู้ใดก็คาดไม่ถึงว่าคนที่อย่างน้อยอายุ100 กว่าปีอย่างไหวจุ้ยใต้สื่อกลับดูเยาว์วัยกว่าเซี่ยจ้งจงเสียอีกรอบด้านนิ่งอึ้งไปเชื่อขณะแต่โมรานเป็นผู้ฝึกบำเพ็ญทั้งไม่ได้โง่เขลาเขาคิดว่าเดิมไหวจุ้ยก็คือผู้ได้ละทิ้งการเหินหาว ยอมอยู่บนโลกมนุษย์นอกจากการละสังขารผ่านด่านเคราะห์ในขั้นสุดท้ายแล้วเดิมก็ไม่แตกต่างจากเทพเซียนแล้วด้วยเหตุนี้จึงวางใจเล็กน้อยแต่สายตากลับไม่อาจคลาดไปจากร่างของอีกฝ่ายยิ่งกว่าเดิมไหวจุ้ยไม่อยากรบกวนคนมากนั้นพวกเขาจึงนั่งอยู่ในตำหนักตานซีนกันเพียง3คนโมรานประคองถ้วยชาร้อนยื่นให้ใต้ซือด้วยตนเองไหวจุ้ยรับมาพลางเอ่ยขอบคุณเบาๆแต่ไม่ดื่มเพียงวางถ้วยชาลงบนโต๊ะไม้โต๊ะจีอั้นไม้จือฐานเล็กๆจากนั้นเงยหน้าช้าๆไม้จีอั้น โต๊ะยาวสมัยโบราณมีลักษณะคล้ายตัวอักษรจี คล้ายๆตัวอา อักษรจีอ่ะ จีก็จี แม้เขาจะอ่อนโยนสุภาพยิ่งนักแต่ได้อ้อมค้อมไม่เอ่ยเข้าประเด็นทันทีประสกโม่โปรดอภัยอาตมาถือวิสาสะแต่วันนี้อาตมาเดินทางมาก็เพื่อสหายเก่าผู้หนึ่งโมรานใจเต้นรัวเขารู้สึกวิงเวียนเห็นภาพเบื้องหน้าพร่าเลือนเป็นพักๆก็ต่อนิ้วพลันยึดมุมโต๊ะเอาไว้อย่างแรงจนเกือบมีโต๊ะแหลกละเอียดเขาจ้องใบหน้าของไหวจุ้ยใต้สื่อคำเมงถ้อยคำทั้งหลายเมื่อชาติก่อนจู่โจมเข้าอีกครั้งราวกับเกร็ดหิมะ ว่ากันว่าโลกนี้มีคนเพียงผู้เดียวที่เคยใช้อาคมเกิดใหม่ซึ่งเป็นหนึ่งในสามอาคมต้องห้ามได้สำเร็จแต่ก็เป็นคำร่ำลือทางไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเท็จเช่นนั้นไหวจุ้ยใต้ซืออยู่ที่ใดว่าต้องจ่ายค่าตอบแทนมากเพียงใดข้าก็ต้องช่วยซื้อไว้กลับมามีบางอย่างฝ่าบาทไม่ทราบไหวจุ้ยมรณภาพไปเมื่อหลายปีก่อนแล้วตลอดชีวิตเขาไม่เคยรจนาคัมภีร์ใดๆทิ้งไปเพียงประโยคเดียวเกี่ยวกับการเกิดใหม่ผืนฟ้าเปลี่ยนชะตาเป็นภัยมหันต์นอกเหนือจากนี้ก็ไม่มีคำพูดใดอีกถ้อยคำกระจัดกระจายเหล่านั้นพุ่งผ่านเข้ามาในหูอย่างรวดเร็วไหวจุ้ยใต้ซือเชี่ยวชาญการเวียนว่ายตายเกิดของคนและผีจากคำร่ำลือเขาสามารถติดต่อสื่อสารกับโลกภูตผีได้หากเขายังอยู่บนโลกมนุษย์ศิษย์พี่หมิงจิ้งอาจคืนวิญญาณได้เสียดายก็แต่เฮ้อไหวจุ้ยใต้ซือก็คือผีที่ยังอยู่ในโลกหยางเรื่องของอินหยางล้วนไม่เหนือการคาดเดาของเขาโมรานสูดหายใจลึกรู้สึกว่าเสียงของตนเองสั่นเครืออยู่บ้างสหายเก่าสหายเก่าหรือเขาพึมพำสายตาจับจ้องไว้ที่แววตากระจ่างใสของไหวจุ้ยใต้สื่อ โมรานเสียงเบาราวกับยุงเสื้อด้านหลังถึงขั้นมีเหงื่อเม็ดละเอียดผุดซึมออกมา เขาถามเสียงแผ่วว่าผู้ใดคือสหายเก่าไหวจุ้ยใต้ซือลุกขึ้นช้าๆท่ามกลางแสงเทียนหม่นสลัวใต้เท้าของเขากับไร้เงาแขนเสื้อของจีวรเหลืองบางเบาห้อยระข้างกายเนื้อผ้ากลางเก่ากลางใหม่แต่กลับไม่เห็นรอยยับพริ้วสวายอยู่ในสายลมดุจเงาพรายวูบไหวใต้ซือรูปนี้ยากอย่างคาดจริงๆโมรานยินเสียงหัวใจของตนเต้นแรงเขาลุกขึ้นตามไหวจุ้ยเช่นกันคนทั้งสองสบตากันใต้ซือ หากยามนี้มีคันส่องใสกระจ่างสักบานลอยสูงเขาจะเห็นว่าสีหน้าของตนบังเกิดประกายความหวังอันล้นเหลือขึ้นมาอย่างโดยไม่รู้ตัวและเพราะความหวังอันล้นเหลือที่ผุดขึ้นออกมานี้จึงเอ่ยน้ำเสียงวิงวอนผู้ใดคือสหายเก่าเป็นเขาหรือเป็นเขาหรือไหวจุ้ยพลันหลุบขนตาลงถอนหายใจประตมมืออามิตพุทธชูหวานหนิงศิษย์น้อยสิ้นบุญไปเมื่อ7 วันก่อนคืนนี้คือคืนที่วิญญาณของเขาหวนคืนอาตมาอดไม่ได้จะเป็นคนผมขาวส่งคนผมดำจึงตั้งใจมารยศเขาสื่อเชิงขอร้องประสบโม่เห็นใจคืนศิษย์ให้อาตมา จบตอนครับ มีตัวช่วยละ